ไฟแดงเลี้ยวขวาเข้ามาสารเลยแล้ววน
นำ ราชการตำรวจทหาร ป้องกัน
ไปโหลดแอปมานะแล้วเราเข้าไป
ตามนโยบายรัฐบาลในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำ นะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ไปเปิดที่ถือว่าเป็นจุดหลักอยู่ที่หน้าโรงเรียน บ้านเนินตาลนะแต่นั้นเป็นจุดหลัก อันนี้ก็เป็นจุด ตรวจจุดบริการเป็นจุดรองลงมานะครับกำลังหลักจะอยู่ที่จุดเนินตาลนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราเป็นกองกำลังที่ รองจากเนินตาลนิดนึงนะครับแต่จุดหลักถือว่าเป็นจุดของอำเภออยู่ตรงนั้นแล้วมีจุดที่หาดบรรชื่นนะครับจุดหนึ่งที่เป็นของ มีตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำ มีทางกรมทรัพยากร ชายฝั่งนะครับของกระทรวงทรัพย์นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไปอยู่ตรงหาดบรรชื่น ที่หาดเล็กก็เป็นด่านชุมชนนะครับที่ยังตั้งกันอยู่ ของอำเภอเราจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย4จุดนะครับ4จุดที่ให้บริการ เกี่ยวกับมาตรการ ป้องกันในลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำของอำเภอเราในปี6นี้นะครับ ซึ่งประกอบกำลังไว้ด้วย ทุกฝ่ายนะครับทั้งตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นอาสาสมัคร ต่างๆเนี่ยนะครับที่เราร่วมกันปฏิบัติใน7วันอันตราย ตั้งแต่วันที่29 ธันวาคมคือวันนี้นะครับวันแรกวันถึงวันที่4 มกราคมนะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับได้ ร่วมมือร่วมแรงกันในการทำหน้าที่ด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยตัวเองด้วยนะครับ ของอำเภอเรามันก็มีเส้นทางหลักอยู่เส้นเดียวนี่แหละนะครับ การจราจรการปฏิบัติการก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมาย นะครับช่วงเทศกาลก็คน กลับบ้านไปเที่ยวอาจจะมีการดื่มกินกัน นะครับกินกัน2 วัน 3 วันติดอย่างเงี้ยนะ เมานะก็ดีแห้งก็ดี นะครับขับความเร็วก็ดี อะไรอย่างเงี้ยอ่อนเพลียก็ดีเนี่ยนะสาเหตุจะ เกิดจากพวกนี้แหละครับ นะครับพักผ่อนไม่เพียงพอไปสังสรรค์ นะนอนน้อยขับรถไปแล้วง่วงนะผมว่าสามสำคัญคือง่วงเร็วนะง่วงความเร็วเมา ไอ้พวกเนี้ยสำคัญนะคาดเข็มขัดส่วนใหญ่รถยนต์ทุกวันนี้ถ้าไม่คาดมันร้องไง ส่วนใหญ่จะคาดกันหมดอะถ้าไม่คาดมันก็ร้องนอกจากบางคนหัวหมออีกเอาไม้ไปแหย่ใส่รูมันอีกไม่ให้มันร้อง ถ้าเป็นรถปัจจุบันเนี่ยนะรถยุคใหม่ร้องหมดทุกคัน ถ้าไม่คาดเข็มขัดอะนะ มันก็เลยเป็นการบังคับให้เราต้องคาด รถยุคเก่าอาจจะไม่มีมันไม่ร้อง บาง